สวัสดีครับ ผมนายซิกนาวจากร้าน SignalSport นะครับ วันนี้เราก็มาแนะนำสินค้า สำหรับเจ้า Rampage ตัวนี้เนี่ยก็ในบ้านเราค่อนข้างจะเป็นที่นิยม ผมแนะนำว่ามันเหมาะที่จะเป็นตัวเริ่มต้นในราคาที่ต่ำสุด แล้วก็ความเร็วที่คิดว่าเพียงพอใช้งานแล้วสำหรับล้มสัตว์ใหญ่ ความเร็วระดับนี้เนี่ยกับต่อระดับ 400 กว่าเกรนเนี่ยบอกได้เลยนะครับ คงจะเห็นแล้วอย่างเจ้าตัว Black Hawk ก็ดีนะครับ ล้มหมีได้ ล้มกวางได้ กวางไม่ใช่กวางกุ๊กกุ๊กกิ๊กนะครับ กวางนี่สูง 2 เมตร หรือสูงกว่าตัวคนนะครับ หมายถึงจากยอดเขาเลยนะครับ ตัวเขามันเกิน 2 เมตรก็มีครับ ซึ่งในอเมริกาเขาเนี่ยเป็นอะไรที่เขาล่าได้ถูกกฎหมาย นะครับ ก็เลย มีการใช้งานกันอย่างกว้างขวางแพร่หลายนะครับ เหมือนเดิมครับ ตัวล็อกตัวอะไรเนี่ยก็ยังเป็นตัว ACUdraw อยู่นะครับ หลายๆท่านผมบอกให้เลยซื้อไปเนี่ย Rampage นี่เลยละครับ ไปถึงบอกขึ้นสายยังไงเอาอะไรขึ้นสายต้องคุยกันเรื่องนี้ พอสมควรเลย เหมือนเดิมครับ ACUdraw นะครับผลักขึ้นคือล็อกผลักลงคือปลดล็อก ปลดล็อกแล้วไง มันก็จะดึงได้ ปล่อยเดินหน้าถอยหลังเพื่อขึ้นสายเพื่อ เก็บสายได้อย่าง ง่ายดายสะดวกนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเรามีอุปกรณ์หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเอาไว้บริการกันค่อนข้างจะครบถ้วนแล้วนะครับ ส่วนของคาวคอร์ดเนี่ยผมก็เคยบอกแล้วมีคนที่เรียกว่าหมุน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  จนล็อกแล้วเนี่ยคำว่าล็อกแล้วเนี่ยก่อนที่จะขึ้นสายนะครับ safe ผลักไปที่จุดแดงเหมือนจากที่เรา ยิงเสร็จแล้วนะครับ หลังจากใช้งานตำแหน่ง safe จะอยู่ตรงนี้คือตำแหน่งพร้อมยิงนะครับ เราก็ลดตัวนี้ลงมานะครับ ก็มาคล้องหรืออะไรอย่างเงี้ย พอหลังจากที่เรายิงเสร็จแล้วเราก็ดึงมา เพื่อที่จะยิงในนัดต่อไปหมุนครับ หมุนตามเข็มหมุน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  จนกระทั่งตัวเนี้ย สังเกตว่ามันจะมาอยู่ตำแหน่ง safe คือตำแหน่งสีขาว นะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ไม่อันตราย นะครับ ล็อกไกล็อกอะไรให้เราแล้ว เราถึงปลดล็อกตัวนี้ด้วยการผลักลงนะครับ พร้อมทั้งดึงไปข้างหน้า นะครับ เนี่ยสมมุติมันอยู่ในตำแหน่งที่ เรา ขึ้นสายแล้วเข้า safe แล้วอย่างเงี้ยนะครับ เจ้าตัวเนี้ยเดี๋ยวผมดึงตัวนี้ออกมานิดนึง เจ้าตัวนี้ก่อนที่เราจะขึ้นสายเราต้องผลักขึ้นบนเพื่อล็อกนะครับ ผลักขึ้นบนเพื่อล็อกแล้วก็หมุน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 ขึ้นสายมา จนกระทั่งสายมาอยู่ในตำแหน่งที่ผมบอกคือตัว safe เนี่ยมาอยู่ที่จุดสีขาวแล้วเนี่ยนะครับคลายออกสัก2รอบ2รอบครึ่งก็ได้ครับหรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่ จากนั้นปลดออกนะครับ ปลดมันออกมาเก็บซะ มีที่เก็บให้ อย่างหนึ่งที่ผมชอบยี่ห้อนี้ก็คือว่า เรื่องของตัวขึ้นสายเรื่องของอะไรเนี่ยเขาทำมาค่อนข้างเป็นมาตรฐานติดมากับตัวปืนเลย บางยี่ห้อต้องมาซื้อแยกนะครับซึ่งตัวของเขาจะไม่มีตัวนี้มาให้พอมาซื้อแยกปุ๊บติดตั้งเองอะไรเองผมดูรูปแบบการติดตั้งแล้วเนี่ยไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ ก็เลยยังไม่ ได้นำเข้ามาจำหน่ายกัน ดูการติดต่องานการ contact แล้วเรื่องของอะไรเรื่องของอะไร support ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ก็เลย ถึงได้เข้าใจว่าทำไมในอเมริกาถึงนิยมตัวนี้กันเป็นอันดับหนึ่ง ตัวนี้คือไม่ใช่ว่า Rampage นะครับของ TenPoint ทั้งหมดครับอย่างที่เคยเรียนให้ทราบว่าราคาจะแพงกว่ายี่ห้ออื่น ทั้งที่ ในความเร็วที่เท่ากันหรือต่ำกว่าราคายังแพงกว่ายี่ห้ออื่นเลยครับ เรื่องของความทนทานความปลอดภัยการรับประกันอะไรต่างๆนะครับ ก็เลยทำให้เขาเป็นแบรนด์ที่ติดอันดับ ในอเมริกานะครับ ก็หลังจากที่เรา มาถึงตรงจุดสีขาวนี้แล้วคือการขึ้นสายเรียบร้อยแล้ว หมุนออก2รอบหรือ2รอบครึ่งอย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วผลักเจ้าตัวนี้ลงไปข้างล่างนะครับ มันถึงจะคลายล็อกและสามารถ คือสมมติว่าอยู่ในตำแหน่งนี้เราก็สามารถจะ ปลดล็อกออกมา เพื่อกลับมาเก็บได้ แล้วก็จะทำการยิงเราค่อยผลักไปตำแหน่งสีแดงนะครับคือตำแหน่ง free safe ทำให้สามารถทำการยิงได้ไม่ได้ล็อกไกเอาไว้เหมือนตอน safe นะครับพวกนี้ความรุนแรงค่อนข้างสูงนะครับ จะมีสติ๊กเกอร์มีอะไร เตือนมาเลยนะครับ Danger นะครับ ก็ตาม มาตรฐานของเขานะครับ ยังไง การใช้งานต้องระวังเป็นพิเศษเอาละพูดกันมาถึงเจ้าตัว Rampage เยอะแล้วแล้วมันต่างจากรุ่นเก่ายังไง ถ้าหลายๆท่านที่ซื้อไปแล้วจะใช้งานผมอยากให้ดูคลิปของผมทุกคลิปก่อน จะเห็นการประกอบในส่วนต่างๆจนกระทั่งมาถึงเจ้าตัว Quiver ตัวนี้นะครับซึ่งพอมาถึงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยรุ่นใหม่เนี่ย ตัวนี้จะสามารถหมุนออกมาได้นะครับ หมุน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 ออกมาทวนเข็มออกมา เหมือนคลายล็อกเกลียวทั่วๆไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะตอนที่เราติดตั้งเนี่ยเราต้องหมุนเข้าถูกไหมครับ นี่ครับเป็นแบบเดียวกับ Seed หรือ Harvest นะครับซึ่งพวกนั้นจะเป็น ใส่ลูกดอกได้ 6 ดอก แต่รุ่นนี้จะมี ที่ใส่ลูกดอกได้ 3 ดอก แต่การติดตั้ง ในส่วนของขาก็ดีนะครับ ตัวปลดล็อกต่างๆก็ดี จะเป็นแบบเดียวกันนะครับ กับตัวซีดหรือตัว พวกเวเปอร์ฮาเวกอะไรพวกนี้นะครับ ในรุ่นใหญ่ของ TenPoint เขาครับ เริ่มต้นเราติดตั้งเราก็ใส่ลงไป นะครับ แล้วหมุนล็อก ตามเข็มนาฬิกาเหมือนล็อกเกลียวทั่วๆไปเหมือนปิดวาล์วน้ำนะครับ หมุนตามเข็มนะครับ มันก็จะล็อกเข้าไป แล้วเวลาจะถอดใส่ต้องมานั่งหมุนกันตลอดไม่ใช่ครับ ในส่วนตัวนี้ก็เหมือนกับซีดหรือรุ่นอื่นๆ ก็คือว่ามีขาปลดไวและแยกออกมาได้เลยนะครับ ถ้าเป็นกระเป๋าลักษณะนี้ของ Wicked Ridge เนี่ยเขาก็จะมีกระเป๋าด้านข้างสำหรับเก็บตัวนี้นะครับ ไว้ผมจะสาธิตให้ดูอีกทีนึง นะครับ ก็ เราก็เอามาเก็บหรือมาแขวนมาอะไรในจุดที่เราจะทำการยิงหรือซุ่มอยู่บนห้างก็ดีบนต้นไม้บนอะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้ในการเดินทางสะพายแล้วเราก็ใส่ไว้ครับ แต่ใส่กระเป๋าต้องแยกนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบกระเป๋าก็จะมีช่องแยกไว้ใส่ลูกดอกเลย นะครับ นี่ครับคือ เวอร์ชันล่าสุดของเขาโมเดลล่าสุดของเขานะครับ สินค้าเข้ามาแล้วก็ยังไงจะให้บริการรับใช้ก็ติดต่อกันมาได้เลยครับ เราเน้นว่าของร้านเราจะพร้อมส่งนะครับ คืออยากได้ก็ สั่งได้เลย จะใช้วิธีโอนเงินหรือเก็บปลายทางอะไรต่างๆ ตามที่ตกลงกัน นะครับ ก็เรื่องของการใช้งานเรื่องของอะไรคงอธิบายกันไปเยอะแล้ว ตัวนี้อยากให้ ที่ต้องระวังที่สุดก็คือว่าเรื่องของ ความระวังในการใช้งานหรือ human safety ของตัวท่านเองนะครับ ก็ ไกลเกยเหมือนเดิมครับ 3.5 ปอนด์ ย้ำนะครับ อย่าใช้ข้อนะครับ ใช้อุ้งนิ้วของข้อแรก นะครับ แตะที่หน้าไกนะครับ วิธีการยิงปืนที่ถูกต้องสำหรับปืน single action ในระดับไกที่เบา 3.5 ปอนด์อย่างเงี้ย มัน ค่อนข้างอันตราย ถ้าเรา ใช้งานโดยไม่ระมัดระวัง น้ำหนักไกเบามากครับ แต่งมาเหมือนปืนแข่งเลยครับ นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เป็นความภูมิใจของทาง TenPoint เขานะครับ ตัว ป้องกันการยิงแห้งหรือ Anti Dry Fire เนี่ย ก็อย่าลืมที่จะหยอดน้ำมันพ่นโซแนกหรืออะไรต่างๆ ที่ผมทำให้ดูใน คลิปของการดูแลรักษารวมถึงสายถึงอะไรพวกนี้ของเขาด้วย มันก็จะทำให้อุปกรณ์พวกนี้อยู่กับเราได้นานขึ้น มีอายุนานขึ้นนะครับ ยังไงก็ใช้งานกันด้วยความระมัดระวังแล้วก็ความแม่นยำไม่ต้องพูดถึงครับ เรื่องลูกดอกผมนัดหลายทีแล้วผมยังไม่มีเวลาทำให้ดูสักทีทั้งที่ลูกดอกเองเนี่ยก็เข้ามาหลายรุ่นแล้ว เรื่องของค่าความเบี่ยงเบนอย่างตัวเนี้ยนะครับ ค่าความเบี่ยงเบนที่เขาให้มาจะอยู่ที่ 0.003 นิ้วนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่ท็อปขึ้นไปกว่านี้อีก เหลือแค่ 0.001 นิ้วเองนะครับ คือค่าความตรงนะครับ จะเบี่ยงเบนไม่เกิน 0.001 นิ้ว น้ำหนักพวกนี้บวกลบไม่เกิน 1 เกรนครับ ค่าพิกัดความเผื่อน้อยมาก แค่นั้นเองนะครับ ยังไงก็ขอให้ใช้งานอุปกรณ์ของเราด้วยความ สนุกสนานแล้วก็ที่แน่ๆเรื่องความปลอดภัยนะครับ ยังไงต้องขอบคุณมากเลยที่ได้อุดหนุนแล้วก็ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้ก็คงจะ คุยกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ มีอะไรให้รับใช้อย่าลืมติดต่อมานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆทีมงานที่ได้ร่วมงานกันอยู่ตอนนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ